อาบน้ำเหรอ ทำไมมันตัวแห้งจัง โอ้โห ชาบูอาบน้ำเหรอ เฮ้ย เขาขี้อะ เขาขี้ ขี้ใส่ที่นอนด้วย เฮ้ย เหม็นเรียวเชียว ตัวมันผอมยังวะชาบู
ไม่ผอมแล้วเนี่ย อ้วนตุ๊บอยู่เนี่ย
เหม็นหลายวันแล้ว เดี๋ยวอาบน้ำ ดูหน้าหน่อย เอ้ย ชาบูอาบน้ำเหรอ โอ้โห